อีเรียบร้อยแตกนี่ ulti ปั๊มปุ้มปุ้มแตกเดี๋ยวผมปุ้มหนึ่งตัวโดน โดนเทลิสลาโดนแล้วสับไปเรียบร้อย ศัตรูกลัวเข้าอย่างนี้อย่างอย่างนี้เลยครับผมเรียบร้อยโดน stun เออ
Sand rises when I give the word.
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมคาลีดนะครับ
Beware of the quicksands.
คาลีดถูก buff มาใหม่นะน่าเล่นมากนะครับผมก็เห็นใน rank เห็นในคลาสสิกนะครับนี่ก็จะเป็น passive ครับเราจะพูดถึง skill กันก่อนนะครับผมอ่า passive ติดตัวนะครับผม skill ติดตัวเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีทรายให้เราขี่นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับพอเราขี่ไปเรื่อยๆมันจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ทรายตัวนี้ถ้าเราไม่ไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมมันจะลดลงแล้วเราก็จะไม่ได้ขี่ทรายเลยนะครับผมเนี่ยค่อยๆลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเออเราต้องเคลื่อนที่ถึงจะสามารถเก็บเกจพลังที่อยู่ใต้เลือดนี้เพื่อจะขี่
Our fate flows beneath our feet.
ทรายนะครับผม อ่าเนี่ยครับวิ่งไปเรื่อยๆเราจะได้เกจพลังเต็มปุ๊บเราก็จะขี่ทรายด้วยความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้ว ก็
Where the sand lies ahead of me.
ถ้าเรากด ตีธรรมดานะครับผมมันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูนี่อย่างนี้เลยครับผม พุ่งไปหาศัตรูนะแล้วก็ทำ damage เป็น bonus damage นะครับผมนี่คือการตีตีธรรมดานะแต่ถ้าพุ่งไปจะ แรงขึ้นอีกนะครับผมพุ่งไปจะแรงขึ้นอีก
Cowards don't deserve peace.
ก็ยังเอาไว้เป็นเป็น skill เข้าแล้วกันนะเออโอเคเอาไว้เป็น skill เข้านะตัวนี้นะ เนี่ยก็จะแรงขึ้นเก็บ
The truths must be preserved.
เก็บพลังก็พุ่งไปใส่พุ่งไปใส่เปิดเรื่อยๆครับผมแรงแต่ว่าจะไม่มี critical นะครับผมไม่สามารถติด critical ได้ ต่อมาเป็น skill ที่หนึ่งนะครับผม skill นี้จะเป็นการลำ เห็นไหมการลำแบบเคลื่อนที่นะครับผม
Everything is only measured with an honest eye.
การลำตรงนี้นะครับผมก็คือกดปุ๊บมันจะหมุนดาบควงดาบนะครับผม โดยทั้งหมดสามครั้งเอาง่ายๆเลยอ่าทั้งหมดสามครั้งนะครับผมเนี่ยควงดาบอย่างนี้ครับผม
Our fate
สามครั้ง
flows beneath our feet.
เราไม่ต้องไปกดตีนะฮะ ถ้าเราจะควงดาบก็คือกด skill หนึ่งแล้วก็กดเคลื่อนที่แค่นั้นเลยนะครับผมไม่ต้องไปกดตีนะครับ เนี่ยแล้วเรากด skill หนึ่งปุ๊บแล้วเราก็กดเคลื่อนที่ไป มันก็จะค่อยๆตี
Nothing to fear but fear itself.
ถ้าถ้าเกิดเราไม่กดอะไรเลยนะเนี่ยมันก็จะหายไปเฉยๆนะครับผมแล้วก็ไม่ตีด้วยนะอ่าถ้าเรากด skill หนึ่งเราไม่กดตีไม่กดเดินนะครับมันก็จะอยู่นิ่งๆแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม
Feel the heartbeat of the desert.
เราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระแต่ไม่มี ซี ซี นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ไม่ใช่มาติสนะครับผมอ่าถ้าเป็นมาติสก็คือมี ซี ซี
Determination is a thousand times stronger than my skin tone.
ต่อมาเป็น skill ที่สองครับผมเป็น skill ฟื้นเลือดนะครับเราจะสร้างบ่อทรายดูดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำท่าแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกนั่งอยู่นะครับรอให้ทรายเนี่ยมันเข้ามาหาเราเงี้ยมันดูดเข้ามาศัตรูที่ผ่านทรายเราไปครับเดินผ่านนะจะติด slow นะครับผมติด slow นะ
The truths must be preserved.
เนี่ยแล้วเราก็จะฟื้นเลือดนะครับ skill นี้สามารถถูกขัดได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลดลดเลือดดูก่อนนะครับผม สามารถถูกขัดจาก stun ถูกสาบหินได้ถูกแช่แข็งได้นะครับผม นะก็ขัดได้ครับผมแต่ถ้าตีธรรมดาจะขัดไม่ได้นะตีธรรมดาก็คือยังคงนั่งปวดขี้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
Cowards don't deserve peace.
โอเคเป็น skill นั่งปวดขี้เพิ่มเลือดนะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะครับผมปุ๊บเดี๋ยวปวดปวดขี้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้งเลือดตึ๊บตึ๊บตึ๊บศัตรูเดินผ่านไหมติด
Beware
slow ครับผมไลลาติด
quicksands.
slow นะครับผมติด slow ก็ดีครับผม skill นี้ก็ดีเหมือนกันนะเอาไว้ไม่ต้องกลับบ้าน ต่อมาเรามาดู Ultimate Skill นะครับผม Ultimate Skill ก็สามารถเลือก พื้นที่ในการโจมตีได้นะครับผมอ่าตรงนี้ก็เราสามารถเลือกตรงไหนก็ได้นะ
Must be preserved.
อ่าศัตรูที่โดนนะครับผมศัตรูที่โดนจะติด stun นะครับผมตรงปลายทางกลมๆนะฮะตรงกลมๆแต่ตรงระหว่างทางที่พุ่งไปเนี่ยศัตรู
Nothing to fear, but fear itself.
ที่โดนเนี่ยก็คือจะถูก น็อกให้แบบว่าถูกชะงักสักครู่
Feel the heartbeat. The sands will take you.
หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับผมส่วนที่อยู่ปลายทางตรงใครที่อยู่กลมๆเนี่ยศัตรูที่อยู่ตรงกลมๆของเราเนี่ยจะถูก stun นะครับผมอ่า stun อย่างนี้เลยนะฮะถูก stun นะฮะ
We win,
เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับผมผม จะ ultimate skill ให้
or we the sands will take you.
ดูปึ๊บเห็นไหมครับผมโดน damage ทุกตัวนะในระหว่างเส้นทางที่เราปล่อยคลื่นคลื่นไอ้ทรายนี่ครับผมคลื่นทรายพายุทรายนี้ไปนะ
Nothing to fear,
นะ ระหว่างทางก็ถูกชะงักนิดนึงปึ๊บ
will take you.
ตรงปลายทางถูก stun นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า skill ultimate skill นะครับผมเป็น skill ที่แอนิเมชันช้ามากดังนั้นศัตรูเนี่ยสามารถหลบได้นะครับผมเวลาเขามามันจะมีวงไงเออใช่ไหมครับ
Cowards don't deserve peace.
นั่นแหละครับผมดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นคาลีด อี เอ็กซ์ พี Lane กันดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะออกเป็นจอกกอก่อนเลยนะครับผมต้นเกม แล้วก็อัพเป็น skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งใช้ในการลำนะฮะลำลำโยโย่โยโย่ลำซิ่งครับหมอลำซิ่งเลยนะครับ โอเค อะไรวะ แบนชูแบนชูว้าวโอ้สงสัยชูจะเก่งมากครับผมทำไมคุณไม่แบนชูนะครับผมบ้าป่ะเนี่ยโอ้โห แบนทำไม ไหนดูสิ เลนเราเจอใครครับโอ้โหเทริซ่าครับผมเทริซ่ากับชูมาสองคนอย่าง
Our fate flows beneath our feet.
นี้ เราเข้าก็ซวยสิครับผม เอาแค่กันบ้านก็พอนะเดี๋ยวกันป้อมแป๊บหนึ่งนี่ เรากันกันไปก่อนครับผม ตรงนี้นี่ชูนี่
I
มันจะพยายาม ปั่นนะครับผมเพราะว่ามาสองคนย่อม
speak for the sands.
เหนือเสมอใช่ไหมจะกดเลนเราใช่ปะ ตอนนี้ศัตรูนี่กำลังไปแย่งนู่นครับผมแย่ง
My determination is a thousand times stronger than my scimitar.
buff แย่งอะไรกัน อยู่โห อยากจะไปช่วยแต่ไปไม่ได้นะผมเลน อี เอฟ พี นี่คือยังไปไม่ได้นะ เราต้องเคลียร์ wave ก่อนนะเพราะว่าศัตรูอยู่นี่ก็สองคนแล้วใช่ไหมครับผมไม่จำเป็นต้องไปเนาะ
Onward! We win!
จนกว่าจะไม่ไหวเราเคลียร์เลนเสร็จปุ๊บเราค่อยวิ่งเข้าไปช่วยนะครับ โอเคเทริสล่าครับผมอ้าวเทริสล่าวิ่งมาซุ่มซุ่มอยู่ตรง
Nothing to fear, but fear itself.
นี้เหมือนเราไม่เห็นอ่านั่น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  คือคิดว่าเราจะเข้าไปอย่างนั้นเหรือไม่ครับผม อ่าไม่นะฮะ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
My determination is a thousand times stronger than my scimitar.
อันนี้เอาไปหลอกเด็ก ดีกว่านะ เฮ้ยศัตรูน่าจะจบแล้วนะตรงนั้น เคลียร์ buff เคลียร์อะไร เขาไปเคลียร์เออเดี๋ยวเขาเคลียร์ไอ้ตัว ลิโทนะครับผมแล้วพวกไอ้อันนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ลงมา เอ้ยมาเต็มครับผมน่าจะปิดแล้วครับผมตรงนี้ เขาจะจบ จบเรานะครับผม เตรียมตัวนะ อืมคนนึงตัด creep อีกคนนึงเตรียมเข้านะฮะป่าก็อยู่นี่พอดี เอาช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกัน โอ้โหแตกกันต่อหน้าต่อตา เอาไงดีเนี่ยเออเออเราเคลียร์ creep เคลียร์เลนเนี่ย ulti ก็มาแล้วใช้ ulti หนีได้นะขี่ทรายหนีได้นะถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวนะ
Cowards don't deserve.
skill สองเพิ่มเลือดนะครับนั่งปวดอึนะฮะนั่งขี้ปวดนั่งขี้แล้วได้เลือดนะฮะ อีอีเรียบร้อยแตกครับผมเป็นยังไงนะครับผมอย่างห้าวครับผมเป็นยังไงชีวิตติด warp <laughs> แต่ว่าเสียดายนะแอนิเมชัน warp ของ King of Fighter นะ ครับมันจะช้า
Everything is only measurable
มันช้ามันจะไม่ไม่เร็วเหมือนกับพวก
on its top.
warp สายฟ้าหรือว่า warp ไฟมงกุฎไฟนะครับผมมันจะแบบปุ๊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 บใช่ไหมอันนี้คือแบบกว่ามันจะขึ้นนะเออ
Onward!
กดย้ำๆไม่ ได้
We win or we die.
โอเคนะตรงนี้ อ้อมได้ไหมเราไปเล่นกลางกันก่อนดีกว่านะตรงนี้ครับผมตรงเต่านะ
Nothing to fear but fear itself.
ผมตีเต่ารอดีไหม แต่ว่าป่าไม่มาฮะ เหมือนป่าจะดักรออะไรสักอย่างอ้าวเทลิสล่าเห็นเราแล้วครับผม เขาน่าจะ
Our fate flows beneath our feet.
เล่นเต่ากันตรงนี้ เราก็วนไปเอาชูก่อนก็ได้นะถ้าเอาไปกันเลนก่อน อ่ะจะให้รวมครับอ้อมกันละอ้อมอ้อม damage
The sand will
ulti ไปปูม สวยงามเอาได้เต่าด้วยงานนี้ของดีเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดอือปล่อยไปเลยครับผมเพิ่มเลือดเนี่ยมันเด้งเด้งแรงอยู่นะถ้าพูดถึงนะครับผมสำหรับตัวคาริสนะนี่โอ้กระแทกไปหนึ่งทีครับผม
Cowards don't deserve
เนี่ย passive มัน bonus damage ไงมันจะพุ่งใส่แล้วก็ฟาดหนึ่งทีครับผม
Nothing to fear but fear itself.
เดี๋ยวของดีอ่า เอ้ยเอ้ยเข้ามาเตะเข้ามาเตะโอ้โหทำเซียนมันเรียนมา โยโชเราก็เพิ่มเลือดใส่หน้าเลยครับผม
Silence gives consent.
อ่าเขาก็ไม่ทำอะไรนะ <laughs> เพราะ damage เขาไม่สามารถปิดเราได้นะครับผม ปิดเรายังไม่ได้นะครับ เพราะคาริสถ้าเกิดนั่งปวดขี้อยู่
My determination is a thousand times stronger than my scimitar.
คือมันเด้งเลือดแรง อยู่ไงเออ แต่ถ้าโดนลุมก็ไม่แน่โดน burst หนักๆมาแล้วดาบเจ็ดสมุทรนะครับผม มันชื่ออะไรวะมันฮาร์ซีฮาร์ซีอะไรใช่ ไหมเออจำไม่ได้
Way of the sand lies ahead of me.
มาครับ มือแดงมาแล้วครับผมมือแดงมาแล้ว ulti แวบปูงครับผม flicker ด้วยเห็นไหมนี่ยังสวยแต่ทำอะไรไม่ได้ครับผมเพราะว่าอยู่ในป้อมลึกแล้วนะฮะตอนนี้เราแค่กลับไปกันเลนก่อนนะฮะ กันกันเลนไม่ได้ทันหรือเปล่า <laughs> ชูตีป้อมยับเลย อารมณ์แบบทำอะไรไม่ได้กูก็ตีแต่ป้อมนี่แหละเอามาปังปังโหดูดิดูดิเข้าไปอย่างลึกอย่างลึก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 
Onward! We win
ลึกลึกลึกเลยนะฮะ
or we die.
อ่ะชูครับฟาร์มไป เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไร
I speak for the sands.
ตรงกลางครับผมตรงกลางเราก็มองไปดูตรงกลางตรงกลางก็มีชนชนกันอยู่บ้างนะครับผมป่าเราก็ดักอยู่เลนบนนะ มันอยู่ไกลเกินไปนะผมผมจะเล่นถึงกลางประมาณนี้ แต่ถ้าลงแบบ
Silence
ถ้าเราไปข้างบนเลยเนี่ยอาจจะต้องเสียป้อมนะครับ
is consent.
แต่จริงๆตอนนี้ก็แทบจะเสียแล้วนะ เนี่ยพอเช็คดูแถวนี้ไม่มีนะไม่มีใครมาโอเคเราก็ไปกันเลนต่อนะครับผมกันเลนจากชูนะฮะนี่ ulti ปั๊มปุ้มปุ้มแตกโคตรแรงบอกแล้วโคตรโหด สาย burst damage นะครับผมเออออกมาออกมามาเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเติมเพิ่มเลือด แรงจริงๆนะ
Fate flows beneath
แต่ ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเกมนะที่จะเล่นได้นะครับผมบางทีก็เจอทีมแบบหนักๆหน่อยอาจจะต้องออกเป็นแท้งไปเลยนะฮะ เป็นแท้งไปเลยนี่ก็คือจะเป็นของเพิ่มเลือดแล้วก็ของที่เป็นแบบเป็นเกราะ
Nothing to fear but fear itself.
นะครับประมาณ สามสี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยของ damage ก็ไม่เยอะ นะครับส่วนใหญ่เขาเล่นอย่างนี้กันใช่ไหมพวก meta ผมเห็นเห็นอยู่นะบิวโนหนึ่งบิวโนสองอะไรประมาณนี้ แต่เราเล่นสายนี้ก็คือบางครับผมบางดังนั้นการเข้านี่เป็นตัวเปิดไม่ได้เลย
I speak for the sand.
<laughs> ยืน fight นานก็ไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ไม่มี skill ไหนกันซีซีด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยบอลมอนน่ะ บอลมอนน่ะ BalorPunch น่ะมานี่บอลมอนเจอ BalorPunch น่ะมา ulti ครับผมตูมหนึ่งตัวโดน โดนเทลิสลาโดนแล้วสับไปเรียบร้อยได้เทลิสลาแล้วผม คราวนี้เราก็ถอยก่อนนะผม เพราะ ศัตรูก็จะเข้าไปอยู่ในป้อมแล้วอ่ะเราได้
Everything is only measurable
หนึ่งแต่ว่าเราอาจจะเสียป้อมก็ได้นะป้อมดูแบบเลือดน้อยเหลือเกินนะฮะ
through honest eyes.
ตรงนี้ไม่กด flick นะเพราะว่ามันยังไงก็เสียอยู่แล้วไม่ทันอีกแล้วครับผม โอเค ตอนนี้แหละมั้งชูน่าจะไปช่วยเพื่อนแล้วเพราะว่าป้อมมันเคลียร์ได้แล้วไง ถ้าป้อมเขาเคลียร์ได้ก็คือเขาไปช่วยเพื่อน
Way of the sand.
เราก็จะเคลียร์ป้อมคืนนะ เพื่อเอาเงินคืนมานะครับ นี่ตอนนี้ชูก็ต้องวิ่งตามมากันป้อม
My determination is a thousand times
นะฮะ เอ อมาไม่ทันครับผม
scimitar.
เราก็ได้คืนทันทีเลยเห็นไหม damage มันก็แรงอยู่นะครับตอนนี้มือแดงแล้วนี่ฟาดเข้าไปที
I
นึง
speak for the sands.
เจ็บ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  เออเออไปไปดูตอนนี้เลนเลนบนนี้กำลังยับเลยนะเดี๋ยวรอดูก่อนจะเป็นยังไง <laughs> มันไปไม่ทันหรอกนะเอาจริงๆมันมีแต่การเลนตรงนี้นะครับ
Feel the heartbeat
โอ้ตรงกลางชูก็ไปกลางแล้วไงเราดันเลนตรงนี้ก่อนนะครับผม ถ้าไปช่วยเพื่อนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามัน ถ้าถ้าทันก็ดีแต่ถ้าไม่ทันก็คือ ก็เสียไปเฉยๆนะครับผม อ่า เราทำกระแสคลิปขึ้นมาก่อนดีกว่าดันเลนสูงครับผม เอาชูก็ตามมาเร็วนะอืม อ่ะดันเลนสูงครับ
Fate flows beneath our feet.
โอเคไปตรงกลางครับผมวนๆแถวป่าไปตรงข้ามนะปั๊บบูนะ นี่แหละครับ อาชูก็มา แล้วก็ดัน กระแส creep เหมือนเดิมนะครับดันพยายามดันแล้วก็เข้า
Cowards don't deserve peace.
fight ดันแล้วก็เข้า fight ต้องเป็น fight ที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะ เนี่ย พอผ่านสองป้อมนี้ไปผมก็เริ่มเดินกับเพื่อนแล้วนะ เนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลนได้นะครับผมเพราะว่ากระแส creep ก็สูงแล้ว ดักอย่างเดียว โอเค ตรงนี้ชูใช่ปะ ไม่มีวะไปแล้วมั้ง ไม่มีอ่ะเงียบจังเงียบจังเลยมา เอาครับผมเคลียร์ ไม่มีเราก็เคลียร์เคลียร์เลนไปครับ เดี๋ยวก็มากันแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยเออฟิกออกก่อนครับเดี๋ยวเขาเตะเขาป้อมนะเตะเขาป้อมเราก็เราก็แตกได้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าอมตะนะ <laughs> ดี เริ่มเคลียร์เร็ว skill skill ลำ
Nothing to fear but fear itself.
นะครับผม skill หนึ่งเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่า skill หนึ่งของคาริสเนี่ยเอามาเคลียร์ creep ถามว่าดีไหมดี แต่ว่า damage ที่ที่ creep ได้รับนะมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าเต็มเต็ม damage นะฮะแต่ว่า damage หลักๆถ้าไปโดนฮีโร่เนี่ยจะแรง เดี๋ยวคอยดูได้เลยนะ แรงจริงๆ skill นี้ถ้าออกขวานสงครามนี่จะโหดตุ้มเรียบร้อยปั๊มปั๊มเว้ยเว้ยตกใจมีแบบ สะกิดนิดๆเมื่อกี้แค่สะกิด โอ้โหยับเยินบอกเลย มาครับผมเราเคลียร์เลนปุ๊บกันเลนคราวนี้ผมก็ต้องไปดูเลนบนบ้างครับ
Silence gives consent.
แบบโยกเลนนะฮะเพราะว่าป้อมนั้นเราได้มาแล้ว เนี่ยพอเราได้ป้อมเราก็เจอครับเทริสล่าครับผม damage เราถึงนะดาบเขียวแล้วก็มีต่อไปเราต้องออกเป็นเอ่อให้มันจบเลย ออก
Feel the heartbeat of the desert.
true damage ให้ มันจบไปก่อนนะต่อไปค่อยตัดเลือดเทริสล่าออกตัดเลือดก็จบแล้วนะนี่
I
นี่ดูดิ
speak for the sands.
ดูดิ แรงไหมแรงไหม โอ้โหครึ่งหลอดอ่ะเฮ้ย มาดิมาดิ เดี๋ยวเรารอรอเกตพลังเต็มครับขี่ ทรายวิ่งเร็วครับผมดู
Everything is only measurable
ดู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 
with the honest. The sands will take
ตุ้มไม่โดนนะผมเดินออกมาก่อนพอดีใช่ไหม skill animation มันช้าครับผม มันก็เลยแบบหลบได้อ่ะแค่เดินออกก็เฉยก็หลบแล้ว
My determination is a thousand times stronger than my scimitar.
อื ม โดนล็อกขา เดี๋ยวกลับไปเลนเก่าครับผมเห็นชูอยู่นี่ครับผมชูจะทำยังไงต่อครับวิ่งไล่เลยนะ มา ชูครับชู ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันครับผมเผลอไปกด skill สองอันนี้ขอโทษด้วยนะครับผมอันนี้ความแบบโง่ของเราเองนะฮะ เพราะเราไปกด skill สองครับผมมันก็เลยแบบไปนั่งปวดขี้ฟื้นเลือดนะ <laughs> ถ้ากดตี ธรรมดาเมื่อกี้โอเคแล้ว
Everything is only measurable with the honest eyes.
อีอย่างนี้ครับผมตีธรรมดาโคตรแรงอันนี้เขาเรียกว่าลาดครับผมลาดนะลาดศัตรู <laughs> ลาดฮีโร่ มา
I speak for the sands.
ปึ๊บปึ๊บอ่ามือแดงมาแล้วนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีครับผมหาดูก่อน เฮ้ยตรงนั้นสองคนครับผมมีชูกับใครครับผมบรมอน โอ้ my god มันเจ้าเจิดมาแล้วครับผมมาแล้วเดี๋ยว ปุ๊บบอลไม่กลับมาบอลไม่กลับนี่นี่นี่อะไรอะไรเอานี่สายตูมไม่ได้ครับอีซุนชินได้ อีซุนชินเขาได้ไปแล้ว กินกลมๆเลย หลบนี้หลบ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 
Beware of the quicksands.
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอาส่องครับผม โอเคเขาส่องเราก็ ดูคลิปดูเลนต่อไปข้างล่างข้างล่าง
Optimus on the way.
เอาดูมามาแล้ว ฉันกำลังไป ฉันเห็นนะซาเวียหลุดเนี่ย คนหลุดต้องโดนอะไรครับโอ้ย
Feel the heartbeat of the desert.
<laughs> มาโดนหยุดตรงนี้โคตรเสียดายเลย ไหนคนหลุดต้องโดนอะไรนี่นี่แต่โอ้ไม่ได้ครับผม ไม่ได้เลยบรูโน่ได้ไป
Cowards don't deserve peace.
เออโอเค โอ้โดน shutdown ด้วยเทริสลา shutdown อีซุนชินนะ
Our fate flows beneath our feet.
เฮ้ย True Damage เรามาแล้วครับผม Battle Endless ต่อไปเป็นตัดเลือดเลยนะฮะออกตัดเลือดแล้วก็น่าจะตีง่ายขึ้นนะครับตีพวกเทริส
Nothing to fear, but fear itself.
ลาอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้น โอ้ว้าวฮาริส ฮาริสช่วงนี้ meta มากๆครับผมเล่นทุกเกมเจอทุกเกมเลย
Our fate flows beneath our feet.
นี่นี่ เราก็ดันคลิปขึ้นสูงแล้วนะครับผมเหลือแต่ตีหลอดนะ ไม่เอาหลอดจริงๆหรือ เอาหลอดเถอะครับผมมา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 เอาหลอดกันสองคนก็ได้
The truth must be preserved.
ไอ้หลอดมันมีโอกาสจบได้ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับ ยิ่งเกมนำขนาดนี้ อ่ะยิงมาเพื่อเติม damage นะ <laughs> ยิงมาเลย
Beware of the quicksands.
ตุ๊ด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 ปวดขี้ปวดขี้มาแล้ว มา เก็บชาร์จเต็ม skill สองครับผม skill ปวดขี้กับ skill ขึ้นทรายเนี่ย ulti ตูมอย่างนี้นะฮะ มันสามารถเก็บเกจพลังให้เราขี่ทรายได้เดี๋ยว passive ไงมันเก็บเกจพลัง passive ได้ นี่
Nothing to fear,
นี่
but fear itself.
ผู้โชคดีก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวไม่มีผู้โชคดีแล้วมือแดงไงมือแดงแล้ว เอาเป็นคลิปก่อนก็ได้มา อู้ชู
Cowards don't deserve peace.
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ คลื่นมหาปลัยตูมแตกครับผมโคตรแรงอะไรครับลำหน่อยลำหรือลำหน่อยลำหน่อยอยากดูไหมหมอลำซิ่งเนี่ย หมอลำซิ่งเปอร์เซียนะเนี่ย เออ กลับมา ดันกระแสคลิปต่อครับผม
Must be preserved.
สุดยอดเลยตาบตาบ ตาบเออตัดเลื่อนมาแล้ว ง่ายแล้วคราวนี้ง่ายแล้ว
I Speak for the sands.
นี่ไปดูเลนบนกันครับผมเริ่มแบบคล่องตัวขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าโซนป่าตรงเนี้ยเราได้เปรียบนะครับผมศัตรูไม่กล้าเข้า ศัตรูกลัวเข้าอย่างนี้อย่างอย่างนี้เลยครับผมเรียบร้อยโดน stun อือแตกครับผม ถ้าจะหนีก็โดน passive อีกโดดใส่ครับผม นึกถึงมาช่าเลยมาช่า skill ulti โดดใส่ บ้าไปไหนก็โดนนะมันโดนล็อกเป้าแล้วไง อันนี้ก็เหมือนกัน
Onward! We win or we die!
เจ็บเลยเจ็บเจ็บเลย warp ไม่ทันเป็นอย่างนั้นมา ต้องไปดันเลนล่างขึ้นนะเนี่ย พอดันกระแส creep ได้นี่เล่น
The way of the sand lies ahead of me.
ง่ายครับผม ต่อไปเอาเป็น Malefic Roar นะครับผมก็เป็นจอกเกาะปืนส้ม เป็นตามเลเวลนะครับจอกเกาะแรงอยู่นะ ทำให้ damage จากการโจมตีแล้วก็ skill นี่ค่อนข้างแรง พุ่งปั๊มเรียบร้อยลำลำแตกลำแตกโหยเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาเลือดจะเต็มแล้วครับผมมา อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับพี่ตีป้อมตีป้อมคนจริงตีป้อมตีป้อมตีป้อมแตก เรียบร้อยไปแล้วครับผมจบแล้วนะครับ เล่นสนุกดีครับเล่นสนุกดีแต่ก็ไม่ใช่ทุกเกมนะต้องบอกว่าระวังด้วยนะต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ